ทุกคน มาเก็บเห็ดวันนี้จ้ะ มาเจอแล้วจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ นี่จ้ะ ตุ้มๆ เลยจ้ะ เก็บเห็ดมันปูมาได้หน่อยนึงแล้วจ้ะ มาเข้าป่าเห็ดหน้าแหล่ เห็ดก่อแล้วจ้ะ ไปดูเจอข้างๆ กันอีกจ้ะ ถ้าหมุนกล้องไวไปก็ขอโทษนะจ๊ะ อ้าว อยู่ตรงไหนอะ เมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ นี่ไง เดินมาดูจ้ะ นี่จ้ะ ตูมๆ ข้างกันนะจ้ะ ขาแข็งเต๊ะ โอ้ ดอกที่สอง ดอกที่สอง ไปต่อจ้ะ ไปต่อ เดินหาเห็ดหน้าแหล่ มาเจอเห็ดมันปูจ้ะ เอาจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะ สองสามดอก โอ้ ขอตัดขาเลยจ้ะ เดี๋ยวมันพากันไปสกปรก ทุกคนนี่ค่ะจ้ะ อยู่ข้างดอกเห็ดมันปูจ้ะ ขา อย่าบอกว่าขาตันมาก ขาตันมาก จะไปตำน้ำพริกจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อเยอรมันจ้ะ เพื่อนเดินผ่านไปไม่เห็นจ้ะ มันจะเป็นของคนเข้าป่า มันก็ต้องอย่างนี้แหละจ้ะ คนหมานอะไรก็หมานจ้ะ ได้ดอกมันก็ยังดี ดูดอกนี้อีกจ้ะ ดูจ้ะ อู้ ขาตันมาก แต่โดนแล้วจ้ะ แต่เอาจ้ะ โดนก็เอาจ้ะ เอาไปตำน้ำพริก หาต่อ เจออีกแล้วจ้ะ บาน บานงะ แต่ก็เอาจ้ะ เอาไปตำน้ำพริกจ้ะ เอาไปป่นจ้ะ นี่จ้ะ แต่ขอบอกว่าขาน่ะแน่นมาก แล้งงี้ปกติขาจะบวมจ้ะ แต่แน่น ดูดอกนี้ ดันหญ้าขึ้นมาไม่ได้ โอ้ โอ้ เหลือแต่ดอก เอาไหมเนี่ย จะเอาดีไหมจ๊ะ ขาโดนสกำจ้ะ เหลือแต่ดอกมันเอาเนาะ ดอกแข็งอะ <laughs> ถึงว่าทำไมงะไม่ได้ โดนกินนี่เองจ้ะ ดูจ้ะ แมงกุดจี่กินดอกกินขามันไปแล้วจ้ะ แต่เอาเหลือแต่ดอกมัน เอาจ้ะ เอาไปป่น <laughs> แมงกุดจี่ทำ ทุกคนเห็นตรงนู้นไม่รู้ว่าจะใช่เห็ดหรือเปล่า ดอกบานโชว์สายตาเลยจ้ะ ตามไปดูว่าจะใช่เปล่า แต่ที่เห็นไกลๆ น่ะ คาดว่าใช่แล้วจ้ะ หู บานสวยมากจ้ะดอกนี้ มาดูกันจ้ะ ว่าจะมีคู่หรือเปล่า แต่สวยน่าดู หู ว่าสวย ว่าจะชมว่าสวย มาดูใกล้ๆ โดนแล้วเหมือนกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ อู้ แต่ขาแข็ง โอ้โห โดนเจ้าถิ่นแทะไปหน่อยนึง เอาจ้ะ ไม่มีปัญหากับเจ้าถิ่น เอาจ้ะ ได้หลายดอกแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะ พอป่นแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศ ว่าจะให้ดูบรรยากาศ มาแงะมาเห็นเห็ด นี่จ้ะ ดอก โอ้โห ดอกนี้สวยมาก โอ้โห เจ้าถิ่นยังไม่โดนไม่อะไรเลยจ้ะนี่จ้ะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ว่าจะให้ดูบรรยากาศเนี่ยจ้ะ บรรยากาศป่าเห็ด รอบๆ แดดฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ เห็ดก็ยังเกิดจ้ะ เนี่ยจ้ะ ป่าเป็นหญ้ามอสจ้ะ เตียนมาก น่าหาเห็ดมาก ก็ดูบรรยากาศป่าเห็ดไปก่อน เดี๋ยวเจอแล้วก็ค่อยถ่ายให้ดูจ้ะ โหม ดอกเมื่อกี้ตูมมาก สายตาหาเห็ดมันปูจ้ะ เหลือบมาเห็นเห็ดก่อดอกนี้ ดูนี่จ้ะ <laughs> ดอกกระติดลิดนี่ โอ้ย เอาจ้ะ เล็กก็เอา เพื่อนเดินมาแถวนี้ ไม่เห็นจ้ะ โชคจะเป็นของคนเข้าป่า ดูจ้ะ เพื่อนเดินไปแล้วนะเนี่ย เดินตามหลังเพื่อนจ้ะ มาหาเห็ดตามหลังเพื่อน เพื่อนเดินไวมาก ดอกตูมไม่ได้ เป็นของเราไป <laughs> เดินผ่านไปแล้วจ้ะ หันกลับมาดูเห็นดอกนี้อีก <laughs> โอ้ย เห็นดอกนี้อีกจ้ะ <laughs> งามมาก ยังไม่โดนแทะเลยจ้ะ โอ้ย เนี่ยจ้ะ เดินมาดูอีดอกนี้ ดูนี่จ้ะ โดนแทะแล้ว พอหันกลับไป ไปเจออีดอกตูมเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ โอ้ คน ยิ่งเดินเข้ามาลึกไม่เจอ แต่เจออยู่แต่ข้างๆ ทางเองอะ แปลกมาก เข้ามาในป่าลึกไม่มีเห็ดจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเจอเปล่าหรือเพื่อนมาแล้ว แต่คงยังอะจ้ะ ถ้ามาแล้วนางก็ต้องผ่านตา ลอดตา ลอดหูลอดตามั่งแหละ ไม่มีจ้ะ ไม่มีเห็ดเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะถ่ายให้ดูจ้ะ โห ทุกคน เดินจนขาลากจ้ะ เพิ่งมาเห็นดอกตูมดอกนึงเนี่ย โอ้ย โอ้ย ผู้ข้า งามแท้งามว่า โอ้ย เดินจนขาลากจ้ะ โอ้ ขาก็บวมแล้ว เอาดอกยังดี เอาไปป่นจ้ะ ดอกก็สวยอยู่นะจ๊ะเนี่ย เพื่อนบอกข้างหน้าเรา ข้างหน้าไม่รู้ตรงไหนจ้ะ แต่ที่มาเจอ เดินมาเจอแล้ว เขาให้แต่ไม่เอาจ้ะ หยิ่ง วันนี้ขอหยิ่งสักวันหนึ่งจ้ะ <laughs> มาป่านี้ได้สองดอกเองจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องจะขอลาท่านผู้ชมไปแล้วจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่าก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้เดินขาลากแล้วจ้ะ ก็ได้เห็ดพอสมควรอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จะเอาไปป่นจ้ะ ไปตำน้ำพริก ก็คนเข้าป่าก็ ถ้าหมุนกล้องไวไปอะไรไป ผิดพลาดติชมมาได้จ้ะ รับทุกคำติชมจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอลาตัวไปก่อนจ้ะ กราบสวัสดีจ้ะ